สวัสดีครับพบกับหำซุยนะครับผมตอนนี้ โอ้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ กำลัง หากันสร้างบ้านใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งชมวิวไปนี่ยิมน้องโอนะครับผม เป็นบ้านน้องโอเฮ็ดไว้ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆ ปล่อยงัวออกกินหญ้าก่อนนะครับเพราะว่า งัวยังไม่ได้กินหญ้าเพราะว่าเฮ็ดบ้านอยู่ไปประชุมมาเดี๋ยวผมจะไปไอ้เบิ่ง วันหยุดครับวันหยุด วันหยุดมาทำอะไรนะครับ เลี้ยงวัว วันนี้เลี้ยงวัว อ๋อเบิ่งคอกวัวนะครับน้องๆ ก็ปล่อยน้องไปกินหญ้ากันนะครับ โอ้น่ะ ไม่ได้กิน หญ้านะครับ เจ้านินจานะครับ เจ้านินจา จับไม่ได้ ครับอันนี้แลมโบ้ครับ ลูก ซี วาย ดำปึ๊บใหญ่นะครับผม อายุจะสองปีพอเซิร์ครับว่าที่ขายจากสองหมื่น มีผู้ใดให้บ้าง สนใจติดต่อนะครับผมทักหาหำสุยเด้อสองหมื่นครับ สูงน่าจะแหน่มาโซนดักนี่ สูงน่าจะร้อยยี่สามสิบครับมีใบหลอดครบนะครับ เนี่ยลูกซีใบ มีใบหลอดครบนะครับ ว่าที่ขายออกนั่นมันไหลตัวพดเลี้ยงบ่ไหว เลี้ยงบ่ไหวครับเลี้ยงบ่ไหว มันก็เดี๋ยวที่ปล่อยงานออกไปเล่น ยาง ยางนะครับยาง เบื้องสวนนี่พาไปดูนะครับ แล้วก็ อันนี้นิวยอร์กนะครับนิวยอร์ก อันนี้ก็เป็นวัวผู้อีกเหมือนกันนะครับ อายุยังไม่ถึงปีนิวยอร์ก ถึงถึง ช่วงนี้นาแรงนะครับ หายากินนิวยอร์กอ้วนเลยเนาะ ปล่อยแล้วปล่อยไปแล้ว นิวยอร์ก นี่ชื่ออะไรตัวเองเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยฮะ อันนี้หนึ่งปีแล้วนะครับ หนึ่งปี นี่นะครับดูนี่ครับ อ่านี่นิวยอร์กนะครับอันนั้นแลมโบ้นะครับแลมโบ้ตัวนี้ ยาวนะครับ ยาวสูงนะครับวัวกำลัง จะวัวสองปีแล้วนะครับนะ ลูกซีวายนะครับเป็นของแม่พันกลาง แม่คืออันนี้คือมาสเตอร์นะครับไอ้หนุ่มเลือดลอยที่ผู้ให้คักนะครับ นี่ครับอันแม่ของไอ้ แลมโบ้นะครับ ตัวดำๆ นี่เราก็จะปล่อยออกไปกินหญ้ากันนะครับเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว เดี๋ยว ตอนเราทอฟอก็ปล่อยคอกนั้นนะครับ นี่ครับตัวนี้น้องมะนาวนะครับ ตัวนี้ก็ที่ขาย เป็นตัวเมียนะครับ เมื่อคืนจะเคลียร์ ที่ขายเนี่ย มันลอยเซิงติดแล้วบ่ โอ้เซิงแค่นึงแล้วที่หอว่า มันเซิงติดเซิงแค่นึงแล้วสั่นโอ้ น้องมะนาวนะครับ มะลูดติดแล้วบ่ว่าสิพอปล่อยจากสองหมื่นหาอยู่ แต่งัวก็บ่ฮอดราคาพุ่นนะครับได้สองหมื่นก็เอา เป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย ลูกไอ้มดแดงนะครับคันหัวใดเลี้ยงงัวสิฮู้จักว่ามดแดง พี่พ่อตายไปวันนึงนี้น้ำเสื้อนะครับ นี่ลูกตัวสุดท้าย ขี้ไล่ก็มัว ในวงการนะครับ นี่นะครับอันนี้คือบรรยากาศแถว ครับบรรยากาศแถวอันสวน แถวฟาร์มน้องโอครับ นี่ครับ นี่ครับ มื้อนี้ปล่อยปล่อยคำนะครับ เพราะว่าคันปล่อยตะเวนมันย่างมันบ่ยอมกินนะครับมันที่ย่างเลาะ ป้ายของมันไปอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไล่ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวหาย่างไปข้างบนกันเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวบ้านหน่อย เฮ็ดรีวิวนะไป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  ไป อันนี้สุดรักนะครับ นี่นี่นี่ดื้ออันนี้ลูก เค เอฟ ห่านห่านไอ้ จอบกินยาญี่ปุ่นเหรอ ไอ้ พอยาเขียวอะไรดิ บรรยากาศปล่อยมาก็ให้มัน มันก็ที่บ่ยอมกินครับมันก็ที่ย่างอยู่แหละ จนกว่าสิฮอดไม่เมื่อยหน่อย นี่นะครับเท่ามัวเด้อเนี่ยมักดำนะครับขายสองหมื่น สนใจทักนะครับ ตอนนี้ฮ้อนเงินไหล ไม่มีเงินใส่แล้ว นะครับ อยู่สวยไหม ตอนนี้นะฮ้อนฮ้อนหลายครับ ไม่อยากใส่เสื้อแขนยาว อย่ามา ชมวิวที่พักนะครับนี่นะครับ นี่เจ็ดกระต๊อบหน่อยอยู่ข้างบ้านน้องโอนะครับนี่ แต่อีกหลังหนึ่ง จากหลังหนึ่งอยู่ข้างล่างครับนี่ หลังหนึ่งอยู่ซื่อนี่ครับข้างล่าง นะครับแล้วก็เลย ที่ขึ้นมาอยู่ข้างนี้มันฮ้อน ครับ นี่ครับ หอที่เพชรอยู่ข้างบนนี่ กำลังสร้าง โคตรฮ้อนเลย นี่ผมกำลังเฮ็ดอยู่ผมกำลังเสื่อมอยู่ เจ็บตาแล้วนะเมื่อนี้ กำลังขึ้นโครงหลังคานะครับไปซื้อสังกะสีกับเหล็กมา นี่ครับ เดี๋ยวที่เฮ็ดแล้วก็ที่ไปเลี้ยงงัวต่อนะครับเดี๋ยวไปนั่งเจอกันอยู่ป่านำงัว ไปครับไปไป ตอนนี้หางานยากครับเฮ็ดโคกซากวันแล้วก็ยกขึ้นกับพ่อสองคน ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเสี่ยมกันเด้อเดี๋ยวเบิ่งบาปมันแล้ว นี่นะครับผม ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ แต่ตอนนี้เราไปดู วัวกันก่อนนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับเริ่มตอนเย็นนะครับสี่โมงเย็นนะครับ นี่ครับ แดดร่มลมตกนะครับผม เอออันนี้เลยครับอันนี้ อีกหลังหนึ่งนะครับ ของน้องโอหลังบังอันป้ายอยู่นี่ เบื้องนับเราของกระหลังนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ เอ็ดอีกหลังหนึ่งอยู่นี่นะครับโอ้ นะครับ นี่ครับเป็นเขตแดนของเรา บรรยากาศยามแลงครับยามแลง ปึ๊บนี่นะครับน้องวัวเขา อ่ะ เดี๋ยววันนี้ วันนี้เมื่อครับโอ้ฮ้อนแดด ใส่เสื้อกล้ามเปิดมือครับ เฮ็ดเวียก ครับ เลี้ยงวัวครับขอเสาห่ม แล้ววันนี้เดี๋ยวเอาคลิปตอนนี้ก็นะครับเดี๋ยวที่มารีวิว กระต๊อบหน่อยไปเรื่อยๆนะครับว่ามันที่เสร็จ ตอนไหน ขออนุญาตบ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไปนะ เลี้ยงวัวเลี้ยงวัว
เหมือนเยี่ยวเลยอะ